สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกแถวประชาชื่นนะครับ ประชาชื่นแล้วก็จะ ผ่านไปทาง ประชานิเวศหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ เข้าไปถนน งามวงศ์วานนะครับ สาเหตุที่มาถนนเส้นนี้หรือว่ามาน็อกแถวนี้ก็คือ วันนี้มาซื้อสีทาบ้านนะครับ แล้ว ไม่พออันเก่าก็เลยมาซื้อเพิ่ม ก็เลยได้มาแถบนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ เราเริ่มสตาร์ทนะครับ ถนนประชาชื่นหลังจาก ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ออกจาก โฮมโปรนะครับ แล้วก็ เดินทางตรงมาถึงถนนประชาชื่นนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้า ไป ส่งสีนะครับ ให้น้องๆนะครับ หรือว่าช่างนะทา ครับ เริ่มสตาร์ทจากถนนประชาชื่นเมื่อสักครู่นะครับ ก็ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้รถไม่ติดนะครับ ไปได้สบายๆเลยนะครับ สะดวกสบาย ถนนเส้นนี้ถ้ามุ่งหน้าไป ตรงไปเจ้าก็จะพบหรือว่าถึงสี่แยกประชานุกูลนะครับ แต่ว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ย จะแวะตรงประชานิเวศเพราะว่ามันเป็นทางลัดนะครับ ถ้าตรงไปนี้ก็จะยาวแล้วก็จะไปไกลอีก จะต้องเสียเวลาเวลานะครับ นี่นะครับถึงที่จะเลี้ยวเข้าไปสู่ถนนประชานิเวศ แถวแถวย่านประชานิเวศนะครับ แถวนี้ แต่ถ้าถ้าถามว่ามันขึ้นกับถนนอะไรเนี่ยประชาไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือ ถนนเทศบาลสงเคราะห์นะครับ เนี่ยเลี้ยวเข้ามา ติดแยกไฟแดงนิดนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาสู่ ถนนเทศบาลสงเคราะห์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นตลาดประชานิเวศนะครับ ค่อนข้างจะ มีชื่ออยู่นะครับ เรื่องความอร่อยนะครับ แล้วก็ อยู่ในเลนกลางนะครับ ไม่ได้แวะเข้าซื้อหรือว่าแวะตลาดสดนะครับ ตลาดสดประชานิเวศ ตรงนี้ก็ ผ่านนะครับ แล้วก็ตรง ไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของทางขวามือนี่มันมีเหมือนว่าจะ เป็นส่วนของ บริษัทมติชนข่าวสดนะครับอันนี้เคย เข้าไปอยู่ อ่ะ ดูกันต่อครับ ยังอยู่บนถนน เทศบาลสงเคราะห์นะครับหลังจากผ่าน ย่านประชานิเวศนะครับก็จะมุ่งหน้าตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกถนนเทศบาลรังสรรค์นะครับ ก็คือทางซ้ายมือ รังสรรค์เหนือแล้วก็ ขวามือก็ใต้นะครับ เดินผ่านมาแล้วก็ จะมุ่งหน้าไปทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับซึ่ง เห็นอยู่ แวบๆนะครับก็ไม่ได้ไกลกัน นะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ ในส่วนของการเดินทางครั้งนี้นะครับ จะไป สิ้นสุดที่ถนนงามวงศ์วานนะครับฉะนั้นก็ จะไม่ได้ตรงไปจนถึงถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ซึ่งก่อนที่จะถึงถนนวิภาวดีรังสิตนี้ก็จะมีรางรถไฟนะครับ ที่จะไปเหนือแล้วก็อีสานนะครับแต่ว่าตรงนี้ เขาก็ยังใช้บริการกันอยู่นะครับยังเปิดให้บริการอยู่ ซึ่ง จะเป็น คู่ขนานกันนะครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับครับหลังจากลงสะพาน ตรงนี้นะครับทางซ้ายมือก็คือวัดเสมียนนารีนะครับ ซึ่งใคร เคยได้ยินชื่อ แต่ชื่อเนี่ยก็นี่แหละตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ จะเลี้ยวซ้ายตรงหน้า ผ่านหน้าวัดเสมียนนารีนะครับในการเดินทางครั้งนี้เพื่อที่จะไป สู่จุดมุ่งหมายคือถนนงามวงศ์วานนะครับครับ เนี่ยมีรางรถไฟ ก่อนจะไปถึงวิภาวดีนะครับวันนี้เลี้ยวเข้ามา ด้านซ้ายมือก็คือด้านหน้าของวัดเสมียนนารี ซึ่งใกล้ๆกันก็จะเป็นสถานีวัดเสมียนนารีนะครับ สนิทสถานี รถไฟฟ้านะครับ ของสายสีแดงที่จะมุ่งหน้าไป รังสิตนะครับเนี่ยตรงนี้แหละนะครับ ถือว่า เป็นสถานีที่ ผู้คนจะสัญจรขึ้นลงก็ มาขึ้น วัดเสมียนนารีก็ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของการเดินทางผ่านตรงนี้นี่ก็เคยทำคลิป มารู้สึกว่าจะ ครั้งหรือสองครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า คือไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่มีที่มาที่ไปเอ๊ะ จากไหนไปจากจากไหนถึงไหนอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะงงกันนะครับ ก็เลย ติดคลิปเพื่อที่จะให้รู้ว่า มาจาก ประชาชื่น ถ้ามาจากเสมียนนารีก็มาผ่านตรงนี้เลยนะครับอันนี้ถนนพระรามหกนะครับ ถนนเส้นนี้ไปไกลนะครับอันนี้หลังนอกจากจะผ่านงามวงศ์วานหรือว่าต่อไปก็แจ้งวัฒนะ โน่นเลยจนถึง ดอนเมืองนะครับเลยสนามบินดอนเมืองไปอีกนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนงามวงศ์วานนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หวังว่าคงจะ ติดตามกันนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือก็เรือนจำคลองเปรมนะครับ ครับก็ขอจบคลิปตรง ด้านหน้าเรือนจำคลองเปรมนะครับโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ